วันนี้มาหาคุณหมอนะครับ มาเช็คดวงตา เพื่อความไม่ประมาท เราอายุมากแล้วต้องรักษาสุขภาพ หมั่นตรวจสุขภาพ โดยเฉพาะดวงตานี่ก็สำคัญ เพราะว่าเราต้องอาศัยดวงตาในการเดินทางไปนั่นนี่นู่น หรือไม่ก็การอ่านหนังสือทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย ก็เลยได้ข้อคิดเกี่ยวกับตาสองตาด้วยกัน ที่เรามีนะครับ ต้องมี ก็คือตานอกกับตาใน ตานอกจะเห็นทางไป ส่วนตาในเนี่ยจะเห็นทางดีนะครับ ตานอกเห็นทางไป ไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกไปไหนๆก็ตามแต่ต้องอาศัยตานอก เราจึงต้องหมั่นตรวจสอบแล้วก็เช็คดวงตาให้สดให้ใสจะได้เห็นแสงสว่างนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยตาในด้วย ตานอกเห็นทางไป แต่ว่าตาในเนี่ยจะเห็นทางดี ทางที่เราไปนั้นอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคนะครับ เป็นทางที่ดี เป็นทางที่เสีย หรือทางที่ร้าย ทางที่ไม่ดี อาศัยตาในนี่แหละ ก็คือสติปัญญา ที่จะทำให้เราพิจารณาว่าทางที่ไปนั้นมันดีหรือไม่ดี ต้องใช้สติ ต้องใช้ปัญญาในการพิจารณากำหนดรู้ เฉพาะตาในเนี่ย ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงส่งเสริมตาหลายตาเลยนะครับ อย่างเช่นพหุสุตา ฟังให้มาก พูดให้น้อย นี่ พหุสุตาก็คือหลักของผู้เป็นพหูสูตนั่นแหละ เราเรียนอ่านตำรับตำรา สรุปคือฟังให้มาก พูดให้น้อย จะได้ไม่เกิดปัญหา ภาวิตา นะ ทำให้เกิด ทำให้มี อบรมเจริญไว้ นะครับ อบรมกาย อบรมศีล อบรมจิต แล้วก็อบรมปัญญา ในทางศาสนาท่านใช้คำว่า ภาวิตะกายโย ภาวิตะสีโล ภาวิตะจิตโต และภาวิตะปัญโย เจริญกาย เจริญศีล เจริญใจ เจริญปัญญา หรืออบรมกาย อบรมศีล ก็คือการรักษาศีล อบรมจิต ให้จิตใส ให้ใจดี อบรมปัญญา เจริญปัญญา จากนั้นก็เป็น เมื่อเป็นภาวิตาแล้วเนี่ย ต้องพหุลีกตา คือทำให้มาก ทำบ่อยๆ นะครับ เมื่อภาวิตาแล้ว พหุลีกตาแล้ว ก็มาถึงทัตตา ต้องจำให้มั่น ปฏิบัติให้แม่น ทัตตานี่ก็แปลว่าจำได้แม่นยำ เช่นจำบุญคุณ จำบุญคุณแผ่นดินและถิ่นเกิด นะ จำไว้เพื่อเทิดชาติ พระพุทธศาสนา จำพระคุณของของบิดรมารดา จำไว้ให้ขึ้นใจรู้ไว้ว่าท่านมีพระคุณ นี่ทัตตานะครับ จากทัตตาก็จะส่งผลไปสู่วจสาปริจิตา เมื่อจำได้แม่นก็จะพูดได้มาก หมายความว่าพูดได้คล่องปากนะครับ แล้วสุดท้ายก็ไปจบที่มนสานุเปกขิตา ก็คือขึ้นใจไม่ลืม ดังนั้นตานอกดีแล้วแต่ตาในก็ต้องดีด้วย ตานอกบอกทางไป ตาในบอกทางดีด้วยประการฉนี้นะครับ